สวัสดีปีใหม่ 2025 ครับ เจ้าตัวน้อย Grimus Grimm ยมทูตล่องวิญญาณแห่งโชคชะตาจากบ้าน Pixela Destiny เองครับผม ขึ้นต้นปีใหม่กันแล้วนะครับ แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีงูเล็กก็ตามนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับงูเท่าไหร่หรอกแต่ว่า พี่กริมนะครับก็ขอให้เจ้าตัวน้อยทุกๆคนเลยนะ เจอแต่เรื่องดีๆนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลา reset กันใหม่แล้วกันนะ เป้าหมายต่างๆที่หวังเอาไว้เนี่ยก็ขอให้ทำได้สำเร็จรุ่ร่วงตามเป้าหมาย ผ่านพบแต่มิตรสหายน่ารักน่ารักเลย โชคลาภไหลมาเทมานะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้โดนใจเสมอแล้วกัน มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะ และก็อย่าลืมบอกรักตัวเองด้วยนะครับ ผมเนี่ยเชื่อมั่นว่าเจ้าตัวน้อยจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เลยนะทุกๆอย่างเลย และก็ขอให้เชื่อมั่นว่าการเดินทางของโชคชะตาน่ะจะทำให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจดจำมากๆเลยครับ Good luck and good Grim ครับ Happy New Year.